ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายที่เคารพรักครับผมเกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้ครับแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับนักสร้างแรงบันดาลใจทั้งด้านการเกษตรนะครับมาพบพี่พบน้อง เป็นประจำทุกมื้อคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับจากคำถามของพี่น้องป้องปายนะครับหลายๆท่านนะครับได้สอบถามผมมา เกี่ยวกับเรื่องของการคุมแห้ง และก็การคุมเลนครับพี่น้องครับนี่เนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ครับที่ว่างตลาดนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องป้องปายดีมากๆเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือชุดคุมแห้งนะครับที่มีชื่อว่าแฮปปี้คุมแห้งและชุดคุมเลนมีชื่อว่าแฮปปี้คุมเลนนะครับ ซึ่งการคุมนะครับทั้งสองอย่างนะครับหลายๆท่านสอบถามมาว่าการใช้ยาคุมแห้งกับยาคุมเลนเนี่ยสามารถใส่แทนกันได้บ่ว่าสันว่าเอารายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับมาสอบถามผู้เชี่ยวชาญนะครับทั้งด้านการคุมแห้งคุมเลนของเฮาครับครับสวัสดีครับเฮียวุฒิครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับครับผมครับ
ครับผม จากคำถามของพี่น้องป้องปายครับเฮียครับ ชุดแฮปปี้คุมเลนกับชุดแฮปปี้คุมแห้ง
ครับผม
ใช้แทนกันได้หรือไม่ครับเฮียครับผม
ครับผมก็จากคำถามที่ทาง อาอาจารย์ถามมานะฮะถามว่า ยาคุมแห้งนะ ใช้แทนยาคุมเลนได้ไหมหรือยาคุมเลนใช้แทนยาคุมแห้งได้ไหม
ครับผม
นะครับซึ่งคำถามนี้ก็ได้การตอบเออสอบถามมาเยอะจากหลายที่เหมือนกัน นะครับก็เดี๋ยวจะพาไปรู้จักยาก่อนนะครับว่ายาคุมแห้งคือตัวไหนนะยาคุมเลนคือตัวไหนบ้างแล้วว่าจะใช้แทนกันได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวไปเจอยากันเลยนะครับ
ครับ ครับไปกันเลยครับผมครับ
ครับผมครับผม ก็อันนี้ครับก็พามาดูว่าในยาคุมแห้งแล้วก็ยาคุมเลนเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับผม
นะที่เราเรียกเราเรียกกันง่ายๆเพื่อในการจำก็คือแฮปปี้คุมแห้งซึ่งประกอบ
แฮปปี้คุมแห้ง
ครับซึ่งประกอบไปด้วย เอส ที Star โฮส สอง อี แล้วก็ Biosafer นะครับอันนี้เป็นคุมแห้งนาหวานแห้งโดยเฉพาะเลย
ครับอย่างที่หลายๆคลิปนะครับออกไปเนาะครับเนาะ
อ่าใช่ครับผมส่วนอีกชุดหนึ่ง
ครับผม
ก็จะเป็นให้จำกันง่ายๆก็เรียกว่าแฮปปี้คุมเลน
แฮปปี้คุมเลนครับ
อ่าแฮปปี้คุมเลนก็ประกอบด้วยยากองหลัง นะครับสองขวดแล้วก็ไบโอเซเฟอร์ยาจับดินอีกหนึ่งขวด นะครับทีนี้ผมจะมาอธิมาตอบคำถามว่าสองตัวเนี่ยมันใช้แทนกันได้ไหม
อืม ครับ
นะครับครับผมก็จะพามารู้จักกับตัวแฮปปี้คุมแห้งก่อนเลยนะครับ
ครับ
ว่าประกอบไปด้วยยาอะไรบ้างนะครับตัวแรกเลยก็คือตัว เอส ที Star ตัวเอส
อืม
ที Star เนี่ยเป็นตัวคุมวัชพืชใบแคบเป็นหลักได้แก่พวกหญ้าตีนติดตีนกาปากควายข้าวนก
ครับ
หรือว่าดอกขาวนะครับตัวนี้อัตราการใช้ก็อยู่ที่
ครับ
ห้าสิบถึงหกสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตร
อืม
นะครับ
หญ้าใบแคบ
หญ้าใบแคบเป็นหลักเลยอ่าเน้นๆทางใบแคบเลยนะ
อืม ครับผม
ครับผมส่วนตัวที่สองก็คือตัวโฮส สอง อี
ครับ
นะโฮส สอง อี นี่เป็นยาคุมหญ้าใบกว้างเป็นหลัก
ครับ
ในกลุ่มของพวกหญ้ายางพวกผักเบี้ยหินนะพวกบานไม่รู้โรยป่านะครับอันนี้คืออ่าโฮส
อืม
สอง อี นะอัตราการใช้ ยี่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
อ๋อครับผม
ครับผมแล้วก็บวกตัวที่สามนะตัวไบโอเซฟเฟอร์เป็นตัวยาจับหน้าดิน
ครับผม อืม
ทำให้ตัวยาเนี่ยไปล็อกให้ตัวยาเกาะหน้าดินแน่นขึ้นกว่าเดิมทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยดีขึ้น
ครับผม อืม
นะครับยาชุดคุมแฮปปี้คุมแห้งเนี่ยใช้ได้เฉพาะนาหว่านแห้งอย่างเดียว
หว่านแห้งอย่างเดียว
ครับไม่แนะนำให้มาใช้ในนาหว่านน้ำตม
ทำไมล่ะเฮีย
อ่าเพราะว่าถ้ามาฉีดในนาหว่านน้ำตมเนี่ยดินมันมีความชื้นสูง
ครับ
บางทีดินเป็นเลนนะฮะเป็นเลนความชื้นสูงเป็นแฉะๆเนี่ย
อืม ครับ ครับ
มันจะทำให้มีผลกระทบกับหน่อข้าว
อืม
ได้ทำให้ยอดข้าวเนี่ยหงิกสรุปได้เลยว่าแฮปปี้คุมแห้งเนี่ยใช้เฉพาะในนาหว่านแห้งอย่างเดียว
อืมครับผม
ครับไม่แนะนำให้เอามาใช้ในนาหว่านหว่านเลน
อ๋อ ครับผม
อ่าแต่ทีนี้คำถามมันมีต่อว่าแล้วหลังจากฝนตกใหม่ๆแต่ไม่ได้ทำเลนน่ะ
ครับผม
อ่ามีความชื้นอยู่บ้างแต่ดินไม่ไอ้น้ำไม่ขังไม่แฉะเนี่ยฉีดได้ไหม
อืม
ตรงนี้ยังใช้แฮปปี้คุมแห้งได้อยู่ไม่เป็นไร
อืม
เงื่อนไขเดียวคือที่ทำเป็นเลนทำเป็นอ่าตมนะฮะอันนี้ห้ามใช้แฮปปี้คุมแห้งอ่ะ
ครับ ดัง ดังนั้นถ้าน้ำไม่ขังนี่ใช้ได้เลย
อ่าถ้าน้ำไม่ขังเนี่ยดินดินชื้นดินหมาดอะไรเนี่ยยังฉีดตัวแฮปปี้คุมแห้งได้อยู่เหมือนปกติครับ
อืม อื ม ครับผม
ห้ามอยู่อย่างเดียวคือในนาหว่านน้ำตมหรือว่าเป็นดินเลนอันนี้ห้ามเลย
อืม ครับผมครับ
ครับผมครับครับอันนี้คือนาหว่านแห้งฝุ่นไงๆฉีดได้
ครับ ครับ
ดินชื้นหมาดเนี่ยฉีดได้แต่น้ำขังและตมเนี่ยไม่ให้ฉีด
อืม อืมครับผม
ครับผมอันนี้คือแฮปปี้คุมแห้ง
ครับผม
ครับผมทีนี้มาดูชุดที่สองนะแฮปปี้คุมเลนประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับตัวแรกก็คือตัวกองหลังนะเป็นยาคุมเลนโดยเฉพาะสูตรป้องกันข้าวไม่แดงไม่งันไม่อาน
อืม
นะบริษัทระบุมาเลยว่าใช้ไปแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวกระทบกับหน่อข้าว
อ๋อครับ
ไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้น
ครับ
นะครับตัวนี้ตัวกองหลังอัตราการใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
อืมครับ
นะครับ บวกเข้ากับตัวไบโอเซฟเฟอร์
ครับ
เป็นตัวจับหน้าดินทำให้ตัวยากองหลังเนี่ยเกาะหน้าดินแน่นกว่าขึ้นกว่าเดิม
ครับ
เพราะถ้าเกาะแน่นเนี่ยส่งผลทำให้ประสิทธิภาพการคุมหญ้าเนี่ยได้ดีขึ้น
ครับ
ได้ดีกว่าเดิม
ครับ
นะครับคือไบโอเซฟเฟอร์นะครับทีนี้
อัตอัตราส่วน
อัตราส่วนไบโอเซฟเฟอร์เนี่ยก็คือใช้ยี่สิบห้าซีซีถึงสามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
อืม อืม
นะครับหนึ่งขวดห้าร้อยซีซีนี้จะใช้ได้ประมาณแปดไร่
อืมครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้กองหลังเนี่ยสองขวด
โอ้มิน่ากองหลังสองขวด
นะฮะ อ่าสำหรับพื้นที่แปดไร่นะครับอ่ากองหลังอ่าสองขวดแล้วก็ไบโอเซฟเฟอร์หนึ่งขวด
อ๋อครับ หนึ่งขวด
ครับผมอ่า
โอ้ อันนี้ อันนี้ใช้อันนี้
อันนี้
อันนี้ใช้ได้กี่ไร่เฮีย
อันนี้ใช้พื้นที่ได้อยู่ประมาณ
ชุดนี้
เจ็ดถึงแปด ไร่
เจ็ดถึงแปดไร่
ใช่ครับ
สำหรับคุมเลนเนาะ
อ่าคุมเลนครับ
ส่วนตัวนี้ล่ะ คุมแห้งเนี่ย
ส่วนตัวอ่าแฮปปี้คุมแห้งนี่ใช้ได้พื้นที่สิบไร่
สิบไร่ครับอืมครับครับ
อ่าใช่ครับผม ครับอันนี้ก็เพราะฉะนั้นกองหลังเนี่ยอ่าเป็นแฮปปี้แฮปปี้คุมเลนเนี่ย
ครับ
หรือว่ากองหลังบวกไบโอเซฟเฟอร์เนี่ยใช้ในนาคุมเลนโดยเฉพาะเลย
อืม
นะครับฉีดอ่าโดยที่ข้าวไม่มีอ่าแดงไม่แดงไม่งันไม่อ่านไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้น
อืม
ครับแต่ทีนี้คำถามต่อว่าต่อไปว่าสามารถเอาไปฉีดในนาหว่านแห้งนี่ได้ไหม
อืม
เอาไปฉีดได้แต่ดินจะต้องเปียก อ่าต้องดินต้องเปียกสมมุติว่ามีฝนตกใหม่ๆอะไรประมาณนี้นะฮะ
โอ้ดิน อ๋อครับครับครับ
เราสามารถเอาไปฉีดในนาหว่านแห้งได้
อืม
นะแต่การคุมก็ยังสู้ชุดแฮปปี้คุมแห้งไม่ได้นะแต่บางคนบอกว่าน้ำมันเยอะเฉาะแฉะไม่ได้ทำเลนมา
อืม เออเออ
แต่ยังไงก็ต้องคุม
ครับ
ก็แนะนำให้เป็นแฮปปี้คุมเลน อ่าเอาไปใช้ใช้ในคุมแห้งได้
อืม ครับผม
แต่ประสิทธิภาพยังสู้แฮปปี้คุมแห้งไม่ได้
โอ
ครับแต่ว่าจำเป็นทางเลือกการฉีดเนี่ยจำใช้ได้อยู่ก็ผมสรุปอีกครั้งหนึ่งเนาะ
้ ครับ
ครับก็คือแฮปปี้คุมแห้งเนี่ย
ครับ
ใช้ได้เฉพาะในนาหว่านแห้ง
อืม
อย่างเดียวแล้ว
เท่านั้น
เท่านั้น
ครับ
ใช้ในคุมเลนไม่ได้
อืมครับ
ครับ ส่วนแฮปปี้คุมเลนใช้ได้ในนาคุมเลน หรือในนาหว่านแห้งที่ฝนตกเสร็จใหม่ๆดินมันชื้นๆ
อืม
ก็ยังใช้ได้โดยที่ไม่มีผลกระทบกับข้าวใดๆทั้งสิ้น
อืม
ครับอันนี้คือความแตกต่างระหว่างแฮปปี้คุมแห้งและแฮปปี้คุมเลน
ครับผม
ครับผม
เอาครับเฮียสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับทั้งแฮปปี้คุมแห้งและก็แฮปปี้คุมเลนเนี่ยสามารถซื้อได้ที่ไหนเนาะครับเฮียครับ
ครับ ครับก็ สำหรับท่านที่สนใจนะก็ติดต่อมาที่ YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยแฮปปี้การเกษตร
ครับ
นะครับแล้วก็ที่ช่องไลน์รวมพลคนทำนา
ครับ
นะแล้วก็ช่องสุดท้ายก็คือทางร้านไทยเจริญพาณิชย์อำเภอของชัยกาฬสินธุ์ครับก็ติดต่อมาที่เบอร์ของอาจารย์ขวัญชัยได้เลยครับผม
ครับครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณเฮียอุ๊ดเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับครับครับผมครับนี่คือชุดแฮปปี้คุมแห้งครับพี่น้องครับนี่ก็คือชุดแฮปปี้คุมเลนนะครับส่วนสรรพคุณนะครับหรือว่าคุณสมบัติต่างๆอย่างที่เฮียอุดนะครับเพิ่นได้บอกจากกับพี่กับน้องไปแล้วเนาะครับเนาะเอาครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีความสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับครับผมครับ
ชุดแฮปปี้คุมเลนชุดแฮปปี้คุมแห้งนะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่นะครับผม ที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับก็คือการส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับที่นี่ที่เดียวครับแฮปปี้การเกษตรออนไลน์แอนด์โลจิสติกครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่นะครับครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม